ฉัน รู้ตัว ว่าเธอคงไม่ให้อภัย
เหลียง ผมขอโทษ มึงทำกูพัง มึงทำให้กูถูกฉีกหน้า วี มึง
เชิญครับ ดูสิครับมีคนติดตามด้วย <laughs> โอ้โห
อย่าล้อเล่นสิคะ ลูกตาลไปกันเถอะค่ะ ไป ไปค่ะ ไปค่ะ
ไป
เดี๋ยวค่ะคุณอาดนัย
ครับ
โนลี่อยู่ในรถ
อ๋อเอาสิครับมา อ้าว โอเคเจอแล้วไป
ไปค่ะ ไป
เริ่ม
มันมีองครักษ์พิทักษ์นางพิมพิกาต้อง4 คน
ตายมาคุ้มกันเจ้าหญิงที่ไหนคะเนี่ย
ก็คุ้มกันไม่เลี้ยงพิมพิกานี่แหละครับ
ไม่ว่า เอ้ยโทษค่ะเลิศค่ะเดี๋ยวเชิญข้างในนะคะชุดเสร็จแล้วเหลือสอยอีกนิดหน่อยค่ะ
ขอบคุณนะคะ นายจุย
ครับแม่เลี้ยง
เดี๋ยวออกไปรอข้างนอกก่อนนะ
ครับ
พ่อเลี้ยงน่าจะมาเองนะคะ
เดี๋ยวคุณพ่อจะมาค่ะ
เชิญค่ะ
อ้อมไปซอยหลังร้านจอดหัวมุมซอยนั้นเล็กมากรถเข้าไม่ได้
เฮ้ยเราไปจอดตามที่คุณอรพิมสั่ง
เชิญค่ะแม่เลี้ยง ชุดนี้ไงคะ
เนี่ยเหรอคะชุดของฉัน ทำผิดหรือเปล่าคะ
อ๋อไม่ผิดหรอกค่ะชุดนี้พ่อเลี้ยงออกแบบเองนะคะ
โอ้โหสวยอย่างกับชุดเจ้าสาวนะคะคุณแม่
ผมว่าสวยดีออกนะครับ
เดี๋ยวเชิญแม่เลี้ยงไปลองชุดให้ระดาดูนะคะ
ค่ะ
ติ้วแสน
เจ้า
เดี๋ยวมาถอดชุดไปให้แม่เลี้ยงลองเลย
เจ้า
ถ้าทางคุณดนัยเนี่ยอยากไปดูแม่เลี้ยงลองชุดนะคะ
เออ ไม่จะดีกว่าครับ
ว่าไงคะแม่เลี้ยงอยากให้คุณดนัยเข้าไปดูลองชุดไหมคะ
ไม่มีใครเขาทำหน้าเกลียดอย่างนั้นหรอกค่ะ
อ้าว เชิญแม่เลี้ยงข้างในเถอะค่ะเชิญค่ะ
โอ้โหคุณแม่สวยที่สุดเลยค่ะ
ขอบใจจ้ะลูก คุณระดาเก่งมากเลยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ
ยินดีค่ะแม่เลี้ยง
ไอ้ละวี ไหนแกลองบอกฉันสิ ว่าแกจะเอาเงิน500,000ที่ไหนมาคืนให้ฉัน ผมไม่รู้ ไม่รู้ไม่รู้เหรอ ไปมามึง มึงหลอกลวงฉัน ไหนบอกว่าน้องสาวใส่ซื่อไง แล้วทำไม ไอ้สลันถึงไปแอบอยู่ในบ้านมันมาดักเล่นงานฉัน แกมันนกสองหัวนี่ ฮะ ผมเปล่า เฮ้ย แล้วทำไมนางพิมิการถึงยอมแต่งงานกับมัน ไอ้สลันมันดีกว่าฉันตรงไหน หรือว่า แกรับเงินมันมาด้วยเหมือนกันเหรอ ผมเปล่า เปล่า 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 เอามันไปขัง
ไอ้ทินทำไมมันบ้า ทำยังไงมันจะยอมรับเงิน500,000คืน ไอ้เรื่องบ้าๆนี่มันจะได้จบสักที
ผมว่าถ้าพูดไม่รู้เรื่องกันจริงๆนะครับมันต้องพึ่งบารมีศาลนะครับ
ขอบใจมาก คุณวิชัยเห็นดีเห็นสมควรยังไงก็จัดการได้เลย เดี๋ยวผมขอตัวก่อน วันนี้ที่บ้านมีงานเลี้ยงผมจะรีบไปรับภรรยาที่ร้านเสื้อ
เชิญครับสวัสดีครับ
ขอสายคุณระดาหน่อย คุณระดาทำอะไรอยู่อะ อะไรนะ ลองช่วยแม่เลี้ยงพิพิกางั้นเหรอ ช่วยไปบอกว่าอรพิมจะพูดด้วย แกถือสายไว้นะพอนางระดาปากมากมาพูดแกก็มั่วชวนมันคุยถ่วงเวลาไว้แล้วบอกว่าฉันไปหยิบของเข้าใจใช่ไหม
เข้าใจครับ
คุณระดาเจ้า
ว่าไงติ้วแสน
คุณอรพิมโทรมาเจ้า
อ๋อบอกว่าฉันติดธุระกับแม่เลี้ยงนะ
แต่ว่าเธอบอกว่าจะรอสายนะเจ้า
ก็บอกว่า
ไปเถอะค่ะคุณระดา ฉันลองชุดเสร็จละ
ขอบคุณค่ะแม่เลี้ยง ติ้วแสนเปลี่ยนชุดให้แม่เลี้ยงด้วยนะ
เจ้า
อ้าวคุณอรพิมมาที่นี้ทำไมเจ้า
แล้วมันเกี่ยวอะไรกับแกด้วยล่ะ
โอ๊ยปล่อยฉันนะ
ถ้าไม่อยากตายอย่าดิ้นนะมึง
มัดมันไว้
เป็นไงบ้าง เรียบร้อยดีไหม
เรียบร้อยดีครับ
แส่อีกตามเคยดันใน
แม่ ผมก็แค่ทำหน้าที่เพื่อนที่ดีของคุณพิพิกาเท่านั้นเอง ว่าแต่คุณเถอะ เคยสำรวจตัวเองบ้างหรือเปล่าว่าทำหน้าที่ดีพอแล้วหรือยัง ฮะ
เดี๋ยวติ้วแสนเอาชุดไปเก็บในรถให้นะเจ้า จ้ะ
อย่าเพิ่งเอาไปใส่ค่ะเราจะกลับรถคุณพ่อรอให้คุณพ่อ มาก่อนค่ะ
ได้เจ้า ไปค่ะ
ชุดสวยดีนี่
ขอบคุณ ขอตัวก่อนนะคะ
ฉันมีอะไรจะคุยกับเธอเรื่อง
แต่ว่า
เอาเด็กมาด้วยทำไม
ทำไมคะ
สวัสดีค่ะพ่อเลี้ยง
คุณพ่อมาแล้วเราไปหาคุณพ่อกันเถอะค่ะคุณแม่
ค่ะ
ฉันบอกแล้วใช่ไหมว่ามีเรื่องจะคุยกับเธอ เราจะไปคุยด้วยกันได้แล้วใช่ไหม
คุณจะคุยอะไรกับฉัน
พี่ชายของเธอกลับมาแล้ว ถ้าอยากเจอเนี่ยก็ตามฉันมา